สวัสดีครับเพื่อนๆเกษตรทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเคล็ดไม่ลับของคนเกษตร พบกันวันนี้กับ EP 11 ซึ่งผมให้ชื่อตอนว่า ปลูกทุเรียนในแปลงนาแบบใช้ต้นทุนต่ำทำได้จริงหรือ เพราะต้นทุเรียนเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อว่าปลูกแล้วดูแลยาก โดยเฉพาะสภาพพื้นที่ แถวบ้านผม ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีอากาศร้อนจัด ไม่เหมาะกับการปลูกต้นทุเรียนเลย แต่ด้วยหัวใจรักในการทำการเกษตรของผมทำให้ผมอยากทดลองปลูก เพราะอยากรู้ว่าสภาพดินและสภาพพื้นที่ แถวหมู่บ้านของผม จะปลูกได้หรือไม่ จะติดดอกออกผลให้หรือเปล่า ผมจึงเริ่มลงมือปลูกมาแล้วระยะหนึ่งครับ ซึ่งจากการลงมือปลูกทำให้ผมคิดว่า การปลูกทุเรียนในแปลงนาแบบใช้ต้นทุนต่ำน่าจะสามารถทำได้ ผมจึงอยากนำเอาประสบการณ์เหล่านี้ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ และเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผมก็อยากจะขอคำแนะนำจากทุกท่าน ที่มีประสบการณ์และประสบความสำเร็จ ในด้านการปลูกทุเรียน ได้ร่วมแสดงความคิดเห็น หรือให้คำแนะนำผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ก่อนอื่นไปดูแปลงเกษตรของผมกันก่อนนะครับ แปลงเกษตรของผมอยู่ที่บ้านเมืองไผ่ ตำบลเมืองไผ่ อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ หมู่บ้านของผมใช้พื้นที่ส่วนใหญ่ในการทำนาปี ผมเองก็มีแต่แปลงนา ไม่มีไร่ไม่มีสวน แต่เพราะว่าการทำนาลงทุนสูงครับ รายได้ก็ปีละครั้ง ผมจึงลดพื้นที่ทำนามาทำแปลงเกษตรผสมผสาน ผมเริ่มทำสวนตั้งแต่ปีพ.ศ. 2560 จนถึงทุกวันนี้ครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันครับ นี่แหละครับคือสวนของผมเองสำหรับแปลงเกษตรแปลงนี้เป็นแปลงที่สองเดิมก็จะเป็นที่นาทั้ง 25 ไร่ ซึ่งต่อมาผมได้แบ่งพื้นที่ออกเป็นสองส่วน โดยส่วนแรกผมใช้เป็นพื้นที่ในการทำนาปี 12 ไร่ ส่วนที่สองอีก 13 ไร่ ผมก็ให้รถแมคโครขุดปรับพื้นที่เปลี่ยนจากที่นาให้เป็นสวน เพื่อให้เหมาะแก่การปลูกผลไม้ครับ โดยในพื้นที่ทั้ง 13 ไร่นี้ แบ่งเป็นพื้นที่ย่อยๆเป็น 3 ส่วน สำหรับส่วนที่ 1 นี้มีพื้นที่ประมาณ 5 ไร่ ผมปลูกกล้วยหอมทองไป 1,000 ต้น กล้วยน้ำว้า 400 ต้น มะพร้าวแกงอีก 80 ต้น และผลไม้อื่นๆ อีกหลายอย่างครับ แล้วยังเลือกใช้ในแปลงเดียวกันนี่แหละครับ ในการทดลองปลูกต้นทุเรียนอีกด้วย สำหรับก่อนหน้านี้ ตอนที่ผมเริ่มทำสวนใหม่ๆ ผมได้ทดลองซื้อต้นทุเรียนมาปลูกครับ หลายต่อหลายครั้ง ตอนแรกผมซื้อมา 5 ต้น ต้นละ 300 บาท เพราะผมเห็นว่าต้นใหญ่แข็งแรงดี น่าจะปลูกได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่นาน ก็ปรากฏว่าตายหมดครับ ผมจึงได้ทดลองซื้อมาปลูกใหม่ อีก หลายต่อหลายครั้ง แต่ก็ไม่รอดอยู่ดี จนทำให้ผมต้องล้มเลิกความคิด ที่จะปลูกต้นทุเรียนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แต่สิ่งที่ทำให้ผมกลับมาสนใจ และเริ่มต้นเรียนรู้ ที่จะปลูกต้นทุเรียนใหม่อีกครั้ง ก็เพราะว่า กล้วยหอมทองเป็นพืชระยะสั้น จะต้องรื้อใหม่ปลูกทุกปี จึงได้นำผลไม้อื่นๆ มาปลูกเพิ่มอีกหลายอย่าง แล้วก็ได้เริ่มปลูกทุเรียนใหม่อีกครั้ง ซึ่งการปลูกทุเรียนของผมในครั้งนี้ ผมมองว่าต้นทุเรียนไม่น่าจะดูแลยากเหมือนกล้วยหอมทอง โดยจากประสบการณ์การดูแลกล้วยหอมทอง ของผมที่ผ่านมานั้น ค่อนข้างจุกจิก ต้องเอาใจใส่มากๆ มากเป็นพิเศษ ตั้งแต่เริ่มปลูกจนกระทั่งได้เก็บผลผลิต และในเมื่อผมต้องดูแลกล้วยหอมทองอยู่แล้ว ผมก็อยากจะดูแลต้นทุเรียนควบคู่กันไปเลยครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา เพราะข้อดีของการปลูกทุเรียนในสวนกล้วยหอมทองนั้น ต้นกล้วยจะช่วยบังแดด และรักษาความชื้นในดินได้ดี ผมจึงพยายามศึกษาเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนอย่างจริงจัง จากแหล่งความรู้ต่างๆ ก่อนจะตัดสินใจซื้อมาปลูก โดยผมซื้อมา 10 ต้น ต้นละ 100 บาท ถึงต้นจะเล็ก แต่ถ้าเกิดเราดูแลได้ มันก็คงจะโตให้เราเรื่อยๆ ความสูงก็ประมาณ 50 เซนครับ ถ้าเกิดมันตายขึ้นมาเราจะได้ไม่ต้องเสียดายมาก เพราะนี่คือการทดลองครับ แต่เมื่อผ่านไปประมาณ 2 เดือน จากการดูแลเอาใจใส่ อย่างจริงจังของผม ต้นทุเรียนทั้ง 10 ต้น ก็ยังแข็งแรงดีครับ ผมจึงไปซื้อมาเพิ่มอีก 45 ต้น รวมทั้งหมด 55 ต้น ซึ่งต้นพันธุ์ที่ผมนำมาปลูกในครั้งนี้ ถึงแม้ต้นจะเล็ก แต่ก็มีความแข็งแรง กว่าตอนที่ผมเคยซื้อมาปลูกในครั้งก่อนๆเพราะเป็นทุเรียนที่เขาเลี้ยงแดด จึงมีความทนต่อแดดได้ดีแล้วก็ค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆ จนถึงทุกวันนี้ครับแต่ก็มีตายบ้าง สำหรับแนวคิดในการปลูกทุเรียนของผมก็คือ ชดเชยในสิ่งที่ขาด โดยใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มี เรียนรู้วิธีดูแลและแก้ปัญหา ที่ผมบอกว่าชดเชยในสิ่งที่ขาด โดยใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มี เพราะต้นทุเรียน ไม่ได้ปลูกง่ายเหมือนต้นไม้ทั่วๆไป ผมจึงคิดหาวิธีปลูก และดูแลตามรูปแบบของผม เพื่อเป็นการลดต้นทุนให้น้อยลง โดยนำสิ่งที่มีที่สวน มาชดเชยแทนกันได้ มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วไม่มองข้ามสิ่งสำคัญ6ข้อ ของการปลูกทุเรียนเลยก็คือ 1. การยกโคก 2. การบังแดด 3. การปรับสภาพดิน 4. การใส่ปุ๋ย 5. การรดน้ำ และ 6. การกำจัดแมลงศัตรูพืช ไปดูกันครับว่าผมทำอย่างไรบ้าง 1 คือการยกโคก แต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้ จะปลูกกล้วยหอมทองทั้งหมด ลักษณะพื้นที่ก็จะเป็นร่องสวนธรรมดา ผมปลูกแซมในสวนกล้วยนี่แหละครับ ก่อนที่ผมจะลงมือปลูกผมก็ได้ยกโคกเล็กๆแค่พอปลูกได้และพอเหมาะกับขนาด ความสูงของต้นพันธุ์ ดินก็เอามาจากตรงนี้แหละครับ หลังปลูก เราก็จะต้องสังเกต การเจริญเติบโตว่ารากเดินดีหรือยัง ถ้ารากเดินดีแล้ว เราก็ค่อยๆ ขุดเอาดินรอบๆบริเวณนี้แหละครับ มาโปะใส่ข้างๆโดยรอบ หรือไม่ก็ขุดเอาต้นกล้วยที่อยู่ใกล้ๆ ที่เราตัดเครือแล้วเอาออกเลยครับ แล้วเอาดินมาขยายโคกให้กว้างขึ้นเรื่อยๆเพราะการยกโคกจะช่วยแก้ปัญหาน้ำขังได้ครับ ค่อยๆทำไปวันละโคกสองโคกไม่นานก็เสร็จ แต่ก็คงต้องขยายไปเรื่อยๆครับ 2. การบังแดด ต้นทุเรียนไม่ชอบแดดร้อนจัด ถ้าแดดร้อนจัด ใบก็จะแห้งหรือว่าไหม้ ดังนั้นจึงต้องมีการบังแดด ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้สแลนบังแดดกันครับแต่สวนของผม ก็จะใช้ต้นกล้วยนี่แหละครับ เพราะต้นกล้วยในสวนของผมจะมีเยอะ เต็มพื้นที่ ก็ช่วยได้เยอะเลยครับ มีทั้งสี่ด้านครับ มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ พอได้เป็นร่มให้ต้นทุเรียนครับ นอกจากได้ประโยชน์แล้วก็ยังประหยัดอีกด้วยครับ 3. ดินร่วนปนทราย และดินลูกรัง เป็นดินที่เหมาะสำหรับ การปลูกทุเรียน เพราะสามารถระบายน้ำได้ดี ไม่แน่นและไม่อุ้มน้ำ และจะช่วยป้องกันไม่ให้รากเน่าโคนเน่า อีกทั้งยังทำให้รากเดินดี และต้นทุเรียนก็จะโตไวด้วย มาดูลักษณะดินในสวนของผมครับ ดินในสวนของผม ก็จะเป็นดินเหนียว ผมไม่ได้ใช้ดินลูกรัง ในการปรับหน้าดิน เพราะนอกจาก จะลงทุนสูงแล้ว ก็คงจะเป็นงานหนักแน่ๆครับ ถ้าจะต้องขนดินเข้าในสวนกล้วยหอมทอง ผมจึง พยายามคิดหาวิธี จะทำให้ดินมีความหนาแน่นน้อยลงได้อย่างไร เพื่อให้ระบายน้ำได้ดี แล้วมีช่องอากาศให้ดินให้รากได้เดินได้ง่าย และสามารถเก็บความชื้นได้ดี เช่นเดียวกับดินลูกรัง อย่างเช่นเมื่อผม ตัดกล้วยแล้ว ผมก็จะเอาต้นกล้วย ที่ตัด มาสับทิ้งในแปลงเพื่อเพิ่มช่องอากาศในดิน บริเวณโคนต้น และให้ย่อยสลายเป็นปุ๋ยต่อไปครับ ซึ่งตอนแรกที่ผมปลูก ผมใช้ดินในสวนนี่แหละครับ ในการยกโคก จะพยายามไม่สับดินให้ละเอียด เอาดินที่เป็นก้อนๆมาวางรอบๆแล้วเอาเศษไม้ใบหญ้า มาผสมใส่เข้าด้วยกัน เพื่อไม่ให้ดิน แน่นมาก และที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ ก็เป็นกองฟางที่ผมนำมาเตรียมใส่โคนเพื่อรักษาความชื้นในดินอีกด้วยครับ 4. การใส่ปุ๋ย ผมเลือกใช้ ทั้งปุ๋ยขี้ไก่แล้วก็ปุ๋ยขี้วัว แต่ก่อนจะใส่นั้น ผมจะเอาไปหมักในถังน้ำหมัก ซึ่งในสวนของผม ก็จะมีถังติดตั้งไว้ตลอดแนวแถวละ ประมาณ10ถังครับ หมักแล้วก็ค่อยๆทยอยตักใส่ ไปตามโคนต้นทุเรียนแต่ละต้น ก็มีใส่ปุ๋ยเคมีบ้างครับสลับสับเปลี่ยนกันไป นอกจากนี้เวลาผมตัดแต่งสวน ผมก็จะใช้เศษไม้ใบหญ้านี่แหละครับ เอามากลบโคนต้นทุเรียนแต่ละต้น ให้ย่อยสลายเป็นปุ๋ยอีกทั้งยังช่วย เพิ่มช่องอากาศในดิน ไม่ให้ดินจับตัวหนาแน่นจนเกินไปครับ 5. การรดน้ำ เนื่องจากสวนของผมยังไม่มีไฟฟ้าใช้ดังนั้นการจัดการน้ำจึงยังไม่ดีพอ สำหรับต้นทุเรียน ถึงแม้จะมีแหล่งน้ำ ปริมาณที่มาก ทั้งจากคลอง ที่อยู่ติดกับสวน จากบ่อน้ำ ที่ขุด โดยรอบทั้ง8บ่อ จากบ่อบาดาล ที่ใช้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์เวลาสูบน้ำผมก็จะมีท่อส่งยาวเลยครับประมาณ50กว่าเมตรครับ สวนเราจะไม่ใช้สปริงเกอร์ แต่จะเน้นการสูบน้ำ ปล่อยให้ไหลไปทั่วทั้งสวน ผมจึงต้องใช้วิธีการตักน้ำรดต้นทุเรียน ทุกครั้งที่เปิดน้ำเข้าสวน ตลอด1 ปีที่ผ่านมาเพราะผมตั้งใจไว้ว่า ถ้าผมเอาอยู่ และต้นทุเรียนเติบโต สวยงามได้อย่างที่ผมตั้งใจ ผมก็จะวางท่อต่อสปริงเกอร์ ต่อไปครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้ ต่อท่อเรียบร้อยแล้วครับ นี่แหละครับ และข้อสุดท้ายข้อที่ 6 การกำจัดแมลงศัตรูพืช ไม่ว่าจะเป็นใบอ่อนหรือใบแก่ ถ้าแมลงลงเมื่อไหร่ถ้าเราดูแลไม่ทัน ก็หมดทั้งยอดทั้งต้นเลยละครับ เพราะกว่าเราจะรดน้ำใส่ปุ๋ยดูแลได้แตกยอดแตกใบนั้น ก็ยากแล้ว ยิ่งมาโดนแมลงกัดกินอีกยิ่งแย่กันไปใหญ่ครับ ผมก็จะใช้วิธีการเดินดูบ่อยๆ แล้วพ่นน้ำหมักทุกวัน ซึ่งจากการสังเกต ก็จะป้องกันได้ดีครับ ครับทั้ง6ข้อที่ผมอธิบายมานี้ เป็นการปลูกทุเรียนโดยใช้พื้นที่จากการพลิกพื้นนาให้เป็นแปลงเกษตร โดยปลูกในรูปแบบของผม ก็คือชดเชยในสิ่งที่ขาด โดยใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มี ศึกษาวิธีดูแลและแก้ปัญหา ซึ่งผมเองก็ได้แต่หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ต้นทุเรียนของผมจะเติบโตไปเรื่อยๆครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้า ผมก็จะ มาสาธิต วิธีการปลูกทุเรียน ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ซึ่งเป็นวิธีการ ที่ผม เอาความรู้ ในการปลูกทุเรียนมาปรับใช้ให้เหมาะกับสภาพดิน และสภาพพื้นที่ จากแปลงนามาเป็นแปลงเกษตรผสมผสาน จะมีวิธีการปลูกอย่างไรนั้น ติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ